หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา เงินรายได้ตามน้ำที่ลูกได้จากการทำงานในหน้าที่นั้น ก็จะมีเศษกรรมอยู่ต้องศึกษาไว้นะลูกนะ โดยเมื่อใดกรรมนี้ส่งผล ก็มักจะเป็นโรคเลือดที่เกี่ยวกับเลือด โรคแพ้ภูมิตัวเองเป็นต้น แต่ถ้ารวมกับกรรมปาณาติบาต ถ้ามีกรรมปาณาติบาต ด้วยหรือตั้งใจโกงด้วยเมื่อใด ก็จะเป็นมะเร็งในเม็ดเลือด มะเร็งในกระดูกเป็นต้นจ้า ต้องศึกษาให้ดี จะตามน้ำจะทวนน้ำหรือน้ำนิ่งๆก็ต้องดูให้ดี ถ้าลูกนำเงินนั้นมาทำบุญ บุญนี้ก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมลงไปบ้าง เนื่องจากมันเป็นบุญปนบาปบุญต้องแยกให้ออกจ้ะบุญจะส่งผลให้เป็นเศรษฐี แต่ขี้โรค เป็นโรค เลือดมั่งโรคแพ้ภูมิตัวเองมั่ง หรือเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดบ้าง แต่รวย รวยแต่อายุสั้น หรือรวยแต่ป่วยอย่างเงี้ย ดังนั้นให้ลูกมาสั่งสมบุญให้มากๆเพราะแต่ก็เห็นใจลูก คือมันยากในชีวิตทางโลก มันยากที่จะทำให้ชีวิตบริสุทธิ์บริบูรณ์ดุจดังเพชรที่เจียระไนแล้วได้ ชีวิตทางโลกมันอย่างนี้มันก็บุญมั่งบาปมั่ง แต่ว่าให้บุญมากบาปน้อยก็โอเคแล้ว ชีวิตทางโลกมันจะมีบุญปนบาปอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา บางทีไม่ได้ตั้งใจจะโกหกนะ แต่ก็ เลี่ยงๆบางอะไรนิดๆหน่อยๆ